เจ็ด แนวคิดเรื่องการออมของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ต้นแบบพระมหากษัตริย์นักออม ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ต้นแบบของพระมหากษัตริย์นักออม ทรงแสดงให้เห็นถึงความประหยัดเรียบง่ายและพอเพียงซึ่งเป็นสิ่งที่พสกนิกรชาวไทยสามารถน้อมนำแนวคิดมาปฏิบัติตาม พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงเป็นแรงบันดาลใจของพสกนิกรชาวไทยในหลายๆเรื่องและหนึ่งในสิ่งที่ทุกคนให้การยกย่องพระองค์เป็นต้นแบบ ก็คือการเป็นพระมหากษัตริย์นักออม ซึ่งเป็นพระราชจริยวัตรที่พระองค์ทรงปฏิบัติให้เห็นเป็นแบบอย่างเป็นประจำเสมอมา โดยเป็นแนวคิดง่ายๆที่ทุกคนนำไปประยุกต์ใช้ได้เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและครอบครัว ดังพระราชดำรัสที่ว่า การประหยัดอดออมเป็นรากฐานในการสร้างตัวสร้างฐานะบุคคลตลอดจนความเจริญมั่นคงของสังคมและชาติบ้านเมือง พระราชดำรัสเมื่อวันที่ ห้า เมษายน พศศาลา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กระปุก ดอทคอม จึงขอรวบรวม เจ็ด แนวคิดวิธีการออมตามแบบอย่างในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาฝากเพื่อให้ทุกคนนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน หนึ่ง สมเด็จย่าผู้ปลูกฝังเรื่องการออม พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงได้รับการปลูกฝังเรื่องการออมเงินจากสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือสมเด็จย่าตั้งแต่ครั้งยังทรงพระเยาว์โดยทรงได้รับเงินค่าขนมเป็นรายสัปดาห์ เพื่อเป็นการสอนให้รู้จักจัดสรรเงินไว้ใช้และเมื่ออยากได้อะไรก็ให้เก็บเงินซื้อด้วยพระองค์เอง เพราะสมเด็จย่าจะไม่ทรงซื้อของขวัญให้พร่ำเพรื่อ โดยจะซื้อให้เพียงปีละสองครั้งเท่านั้นเฉพาะในวันปีใหม่และวันเกิดอย่างเมื่อครั้งที่พระองค์ทรงเรียนหนังสืออยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ ได้กราบทูลสมเด็จย่าว่าอยากได้จักรยาน เพราะเพื่อนๆคนอื่นมีจักรยานกันหมดแล้วสมเด็จย่ารับสั่งตอบว่า ลูกอยากได้ลูกก็ต้องเก็บสตางค์ที่แม่ให้ไปกินที่โรงเรียนไว้สิ หยอดกระป๋องวันละเหรียญสองเหรียญ ได้มากค่อยเอาไปซื้อ และเมื่อถึงวันขึ้นปีใหม่สมเด็จย่าก็ทรงสมทบเงินเพิ่มให้ไปอีกก้อนหนึ่งเพื่อนำไปซื้อจักรยาน ซึ่งในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองพระองค์ท่านก็ได้ทรงปั่นจักรยานแทนการประทับรถยนต์พระที่นั่งไปโรงเรียนด้วยพระองค์เองด้วย อันเป็นหนึ่งในต้นแบบแนวทางการประหยัดพลังงานในเวลาวิกฤต หรือเมื่อครั้งพระชนมายุเพียงแปดพรรษาก็ทรงซื้อกล้องถ่ายรูปด้วยเงินสะสมส่วนพระองค์และเมื่อพระชนมายุสิบพรรษาทรงนำเงินที่เก็บออมไว้ซื้อเครื่องดนตรีชิ้นแรกคือคลาริเนตแสดงให้เห็นว่าพระองค์ท่านได้รับการปลูกฝังเรื่องการออมที่ดีจากสมเด็จย่ามาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ สอง ฝากเงินกับธนาคารอย่างเป็นประจำเสมาอามา ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงเก็บออมเงินไว้กับธนาคารอย่างต่อเนื่องตามคำสอนของสมเด็จย่าผ่านสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารออมสินส่วนพระองค์ซึ่งมีเงินฝากเข้าเป็นประจำทุกๆปีนอกจากนี้พระองค์ยังทรงกำชับให้พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์เห็นคุณค่าขององค์การออมด้วยการให้เปิดบัญชีกับธนาคารออมสิน ดังจะเห็นได้จากพระราชดำรัสของพระองค์หลายต่อหลายครั้งที่ทรงให้ความสำคัญต่อการออมเป็นอย่างยิ่งถ้าเราสะสมเงินให้มากเราก็สามารถที่จะใช้ดอกเบี้ยใช้เงินที่เป็นดอกเบี้ยโดยไม่แตะต้องทุนแต่ถ้าเราใช้มากเกินไปหรือเราไม่ระวังเรากินเข้าไปเป็นทุนทุนมันก็น้อยลงลงจนหมด พระราชดำรัสเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด สาม ประหยัดมัธยัสถ์เป็นที่สุด พระองค์ทรงเป็นต้นแบบขององค์การประหยัดมัธยัสถ์อย่างแท้จริงจนเคยมีครั้งหนึ่งสมเด็จย่ามีพระดำรัสว่าในสวนจิตเนี่ยคนที่ประหยัดที่สุดคือพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรประหยัดที่สุดทั้งน้ำทั้งไฟเรื่องฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยไม่มีซึ่งเราจะเห็นได้จากของใช้ส่วนพระองค์ที่ทรงใช้ทุกอย่างแบบรู้คุณค่าและคุ้มค่าที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการใช้ฉลองพระองค์ชุดเดิมมาเป็นเวลาหลายปีหากมีการชำรุดเล็กๆน้อยๆก็จะโปรดให้ชุนบ้างเปลี่ยนยางยืดบ้างบางชุดตัดมา แปดถึงเก้า ปีบางชุดก็ใช้นานถึง สิบสอง ปีหรือจะเป็นดินสอทรงงานที่พระองค์ทรงเบิกใช้เพียงปีละ สิบสอง แท่งทรงใช้จนกุดแม้กระทั่งหลอดยาสีพระทนที่ทรงใช้จนแบนราบเรียบคล้ายแผ่นกระดาษซึ่งแสดงให้เห็นเรื่องความประหยัดมัธยัสถ์ของพระองค์ท่านได้เป็นอย่างดี สี่ บัญชีครัวเรือนแก้ปัญหาความยากจน บัญชีครัวเรือนเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือในปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวคิดของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงริเริ่มที่จะช่วยแก้ไขปัญหาความยากจนอย่างยั่งยืนโดยการทำบัญชีครัวเรือนก็คือการบันทึกรายรับรายจ่ายที่เกิดขึ้นในครัวเรือนเพื่อช่วยให้เห็นภาพรวมว่าครอบครัวมีรายได้รายจ่ายเท่าไหร่มีเงินคงเหลือมากน้อยแค่ไหน หากมีการทำบัญชีครัวเรือนจะช่วยให้ทราบว่ามีรายจ่ายไหนจำเป็นไม่จำเป็นบ้างเพื่อจะได้ลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นทิ้งไป ซึ่งสิ่งสำคัญขององค์การทำบัญชีครัวเรือนตามแนวคิดของพระองค์ คือให้มีการจัดสรรรายได้ส่วนหนึ่งออมไว้ใช้จ่ายในยามฉุกเฉินหรือยามเกษียณด้วย ห้า พอเพียงพอประมาณแต่ไม่สุดโต่ง การประหยัดอดออมล้วนเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วแต่หากสุดโต่งมากจนเกินไปก็เกิดผลเสียได้เช่นกัน ซึ่งตามความหมายของคำว่าพอเพียงของพระองค์ ก็คือการคำนึงถึงความพอประมาณอย่างมีเหตุผลที่ไม่น้อยเกินไปและไม่มากเกินไป โดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เหมือนบางโอกาสที่พระองค์ทรงซื้อของขวัญชิ้นพิเศษเพื่อเป็นรางวัลให้กับตนเอง อย่างตอนที่พระองค์ทรงซื้อกล้อง ที่เป็นรุ่นตัวระดับสูงเนื่องจากต้องนำมาใช้ทรงงานและเลือกดีแล้วว่ามีราคาที่เหมาะสม คุ้มค่าต่อการใช้งานดังตอนหนึ่งของพระราชดำรัสที่ว่า พอเพียงนี้ก็หมายความว่ามีกี่นะมีอยู่ไม่ฟุ่มเฟือยไม่หรูหราก็ได้แต่ว่าพอแม้บางอย่างอาจจะดูฟุ่มเฟือยแต่ถ้าทำให้มีความสุขถ้าทำได้ก็สมควรที่จะทำสมควรที่จะปฏิบัติ พระราชดำรัสเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ลงทุนควบคู่ไปด้วย นอกจากการออมแล้วพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรยังเป็นผู้ที่รู้จักนำเงินที่ออมได้มาลงทุนควบคู่กันไปด้วย เห็นได้จากโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา ที่เริ่มต้นลงทุนจากเงินสะสมส่วนพระองค์เพียง สามหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบหก บาทจนกลายเป็นโครงการที่เติบโตมาถึงทุกวันนี้ หรืออย่างเรื่องการเลี้ยงปลานิล ก็เป็นสิ่งที่สะท้อนเป็นอย่างดีว่า พระองค์ท่านรู้จักการลงทุนเพื่อหวังผลระยะยาว เพราะเริ่มแรกได้รับการถวายปลานิลจำนวน ห้าสิบ ตัวจากสมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะ ประเทศญี่ปุ่นพระองค์จึงได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทดลองเลี้ยงปลานิลภายในสวนจิตรลดา หลังจากเลี้ยงไม่นานมีทั้งรอดบ้างตายบ้างมีปลานิลที่ยังคงเหลือเพียงสิบตัวเท่านั้น แต่พระองค์ไม่ทรงย่อท้อยังคงพยายามต่อไปจนกระทั่งหนึ่งปีผ่านไปพระองค์สามารถพระราชทานปลานิลให้กรมประมง หนึ่งหมื่น ตัวทำให้ปัจจุบันประเทศไทยกลายเป็นผู้ส่งออกปลานิลไปทั่วโลก สามารถเพาะพันธุ์ปลานิลได้ปีละกว่า สองแสนสองหมื่น ตันสร้างงานสร้างอาชีพให้ผู้คนจำนวนมาก แสดงให้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพด้านการลงทุนในระยะยาวของพระองค์ได้เป็นอย่างดี เจ็ด ออมแล้วรู้จักให้ด้วย จะเห็นได้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่พระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์ช่วยเหลือราษฎร และทรงให้ทุนการศึกษาแก่นักเรียนอยู่ตลอดเวลา รวมถึงโครงการตามพระราชดำริและพระราชกรณียกิจทุกโครงการ ที่ล้วนแสดงให้เห็นว่าพระองค์พร้อมจะให้ และเสียสละความสุขส่วนตนเพื่อประโยชน์สุขส่วนรวมอย่างแท้จริง นั่นก็เพราะเมื่อครั้งทรงพระเยาว์ที่ได้รับการอบรมจากสมเด็จย่าเรื่องการให้ด้วยการทรงตั้งกระป๋องออมสินที่เรียกว่า กระป๋องคนจน ไว้กลางที่ประทับเมื่อพระองค์นำเงินไปทำกิจกรรมแล้วมีกำไร จะต้องถูกเก็บภาษีด้วยการต้องนำมาหยอดใส่กระปุกนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ และทุกสิ้นเดือนสมเด็จย่าจะทรงเรียกประชุมเพื่อสอบถามความคิดเห็นว่าจะนำเงินสะสมที่ได้จากการเก็บภาษีไปใช้ทำอะไร เช่นอาจจะนำไปมอบให้เด็กกำพร้าหรือทำกิจกรรมเพื่อคนยากจนเป็นต้น ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงปฏิบัติต่อเนื่องมาอย่างยาวนาน จนเป็นต้นแบบของพระมหากษัตริย์นักออม ให้คนไทยยึดถือเป็นแบบอย่างซึ่งทุกคนสามารถนำแนวทางดังกล่าวไปปรับใช้เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของตนเอง ครอบครัวและประเทศชาติต่อไป ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์กระปุก ดอท คอม ขอบคุณภาพจากสำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติ ธนาคารออมสิน กระทรวงสาธารณสุข เรารักพระเจ้าอยู่หัว